อิ่มอร่อยกับตามแม่ครัววันนี้มาชวนทำโรตีครับ แต่โรตีนี้ไม่ธรรมดาเพราะผมจะเสิร์ฟในเมนูชื่อว่าโรตีแกงคั่วกุ้งขั้นตอนและหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกก็ทำตัวโรตีกันก่อนเลยครับ ตอนนี้น้ำมันของผมร้อนแล้วครับ ใส่แป้งโรตีของเราลงไปเลยครับ เหลืองแล้วครับ เดี๋ยวเราซับน้ำมันไว้ครับ ตอนนี้แป้งโรตีของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทำแกงคั่วกุ้งกันต่อครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ ตามด้วยพริกแกงครับ ใช้เป็นพริกแกงคั่วครับ พอพริกแกงของเราหอมครับ ใส่กะทิลงไปครับ ใส่กุ้งลงไปครับ ปรุงรสแกงคั่วของเราด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ เติมกลิ่นหอมด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองครับ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปครับ สำหรับรสชาติก็ตามชอบเลยครับ สุดท้ายครับเพิ่มความเปรี้ยวและความหอมด้วยมะนาวอีกเล็กน้อยครับ อ่าตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันครับ เดี๋ยวเรามาหั่นแบ่งชิ้นแผ่นโรตีกันครับ ใส่กุ้งลงไปครับ ตกแต่งครับ หอมแดงครับ สุดท้ายครับมะนาวครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โรตีแกงคั่วกุ้งลองไปทำกันดูนะครับ พร้อมเสิร์ฟเลยครับอ่า
อิ่มอร่อยทุกมื้อด้วยขวดนี้เลย
เบลล่า love สุดๆ ซอสหอยนางรม ตราแม่ครัว